Oh, oh.
วันนี้นะครับเราจะมาทำแซลมอนทงคัตสึยักษ์กับคุณพ่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงมาเรามาเริ่มจากเทน้ำมันก่อนนะครับผมลงในกระทะเลย
Wow, wow.
นี่ครับเดี๋ยวเราจะใส่ไปให้เยอะๆนะจะได้
Wow, oh, too much.
ล้นๆมาขวดที่2นะครับ
Oh, oh, oh. C'est l'huile de riz?
วิโอเคมาละเราเทเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาแซลมอนไปชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็แป้งนะครับผมมาเรามาชุบแป้งเลยนะครับผมชุบไปทั่วๆนะครับเรามาวางไว้แล้วก็เอาแป้งชุบ ต่อมาครับเอามาชุบไข่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราเอามาลงเกล็ดขนมปังเลยครับ ตาคุณพ่อนะครับ ชุบแป้งก่อนนะครับ dans la farine voilà de l'autre côté après dans l'œuf ใส่ลงไปในไข่นะครับชุบไข่ นี่ชุบไข่นะครับลง นี่เลยครับเกล็ด voilà แบบนี้เลยราดลงไป โอเค มาเราแซลมอนไปลงกระทะเลยครับ
Et combien de temps?
3 minutes
อีละน้ำมัน
แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อใน ASMR นะครับคลิปถัดไปเลยครับ
Oh, oh, oh.